เตรียมเปิดตัว Realme X7 Pro 5G ที่ไทยเร็วๆนี้ พร้อมผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว เตรียมเปิดตัว Realme X7 Pro 5G ที่ไทยเร็วๆนี้ พร้อมผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว เรียกว่าทาง Realme เพิ่งจะเปิดตัว Smartphone Realme X7 Series ที่ประเทศจีนไปเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ Smartphone รุ่น Realme X7 Pro 5G ในเว็บไซต์การรับรองของกสทช.แล้วครับ จึงคาดว่าทาง Realme เตรียมที่จะเปิดตัว Smartphone รุ่นนี้ที่ไทยเร็วๆนี้ด้วยครับ โดยดูจากภาพการรับรองของกสทช.ระบุว่า Smartphone รุ่นนี้มีรหัสโมเดลว่า RMX 2121 ที่ได้ระบุชื่อไว้ว่าเป็น Smartphone รุ่น Realme X7 Pro 5G นั่นเองครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลของ Smartphone รุ่น Realme X7 จึงไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาทำตลาดที่ไทยด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วน Smartphone รุ่น Realme X7 Pro 5G มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด 6.55 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วน 20:9 รองรับอัตรา refresh rate 120 Hz มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 1000 Plus มีแรมให้เลือก 6 GB กับ 8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง Portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูบนหน้าจอ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 65 วัตต์อีกด้วยครับ โดยราคาของ Smartphone รุ่น Realme X7 Pro 5G ที่วางจำหน่ายที่ประเทศจีนมีตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,199 หยวน หรือประมาณ 1,100 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,499 หยวน หรือประมาณ 11,500 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,199 หยวน หรือประมาณ 14,600 บาทครับ